ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ่อ เฮาสองคนครับพี่น้องมื้อนี้มาเปิดกล่องก่อน หิวบ่ทาแล้ว <laughs> บ่ทาแล้วหิวแห้ง มาเด้อ
ใส่ละเฮาสองคนก็มีอยู่คนเดียว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บลงกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีวันสงกรานต์ส่งท้ายวันสงกรานต์นะคะ วันที่15 เมษายนพี่น้องจ้า
โอ้แซ่บเลย
มาเลยจ้า ใช้มือใช้มือใช้มือค่อย
เออ
สั้นคนละ
แซ่บอย่างเดียว คนบางคนก็แซ่บแล้ว
ใช่แล้วพากันจอง
บ่มีเบิดเพิ่นว่า คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปกินอยู่ร้าน คนส่งหลาย
ข้าวปุ้นซาว
ลมเข้ากล้องแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อากาศดี อากาศดีแดดเปรี้ยงๆ สำหรับพี่น้องเด้อ เล่นสงกรานต์ ลืมเพิ่นครีมเมิดสนใจทักสอบถามสนใจครีมเมิดและสั่งมาได้เด้อพี่น้องจัดส่งตลอด ลูกค้าใหม่เด้อพี่น้องผู้ใดมีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดง แต่ครีมตัวใดบ่หายพี่น้องลองเปิดใจครีมเฮาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดทดลองก็มี กินเอากินเอามัน แซ่บ
ครับ พอดีนะบ่เข้ม
ผู้ลางคนเพิ่น เล่นสงกรานต์เปียกๆ มาลาดหิว จังหวะเนาะพอดี เขาเจ้าใครอยู่บ่ปิด
กันไปซากก็นี่อาจสิเบิด
เปิดมาปุ๊บกินเอากินเอายิงยังยิงยัง
แซ่บอ่ะ น้ำนัวพอดี
โลหนึ่งนะ
รสชาติมื้อนี้พอดีนะบ่เค็ม
บ่ควัน ถ้าควันหม้อกะทิ
อืม
กรุบๆเลย
แซ่บ
<laughs> หมกมาหอยไก่บ่ยานคนไหม กินหลายๆเฝ้าใหญ่
ข้าวขอกิน
เป็นหยัง
ไข่ไก่ อันไม่จะใส่
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วไปเล่นทางใดเนาะพี่น้องสงกรานต์ เม่นมาทักทายกันได้เด้อพี่น้องรับชมอยู่ทางจังหวัดใด
ครับ ว่าสิกินเด่นๆแซ่บอีหลี
หน่วย บ่เล่นละ เพิ่นได้กินมันแซ่บเลย พอดี
พอดีน้ำพอดีไหม ทุกเทื่อนี่จะออกนัวแกนิดนึง อันนี้พอดีนะ
เริ่มคักแล้ว
แซ่บ แซ่บไปเลย
กัดมือ ยัง แซ่บหลายพี่น้อง ลมเย็นบ่อยๆ แต่อย่างเดียวแดดแห้งโลด แดดแห้งโพด มา
เดี๋ยวคำว่า
พออิ่มแล้ว เบิดแล้วแม่น้องพี่น้อง กินคักหลาย นัวพอดีมันแซ่บพี่น้อง คิดอยาก พากันขี่รถเข้าไปทั้งอำเภอไปซื้อ พี่น้องกำลังตั้งโอ่งตั้งหยังเลย ลัดทาง และจักหน่อยละพ้อกัน เอา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง แซ่บ
ข้าวปุ้นซาวอุบลกินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องจ้า เอา ผู้ใดอยากลองกะอำเภอนาจะหลวยเนาะ ข้าวปุ้นแม่น้อยพี่น้อง บ่ได้ค่อยรับรีวิวหยัง แต่ว่าแซ่บ มักกินของเพิ่นอีหลี อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ